แล้ววันนี้เราจะมาทำการขยายต้นขึ้นช่าย ลงในถุงดำกันค่ะ หลังจากที่เราได้หว่านเมล็ดขึ้นช่ายไปอายุประมาณสองเดือนนะคะ ขึ้นช่ายเวลาที่เราหว่านเมล็ดเขาจะเติบโตช้ามากๆเลยค่ะ คนที่ปลูกขึ้นช่ายจะต้องมีความใจเย็นมากเพื่อรอคอยการเจริญเติบโตของเขานะคะ อันนี้ด้วยความที่เราไม่ได้ไปเร่งให้เขาโตนะคะ เขาเราก็ปลูกแบบธรรมชาติเนาะ พอโรยเมล็ดไปแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นค่ะ แล้วก็ประมาณสองเดือน เขาก็จะ แผ่ใบของเขาออกมาแบบนี้นะ โดยเฉพาะ ถ้าเป็นช่วงเวลาอากาศที่เย็นสบายเขาจะ แผ่ใบได้เร็วมากเลยค่ะ แนะนำให้หว่านเมล็ดในช่วงปลายปลายปีพฤศจิกา ธันวามกราช่วงนี้นะคะ อากาศเย็นขึ้นช่ายจะงอกเร็วและโตเร็วค่ะ อันนี้ขนาดโตเร็วนะคะ ยังใช้เวลาสองเดือนในการ แผ่ใบค่ะ ไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปเตรียมดินปลูกลงถุงดำกันเลยค่ะ โอเค วันนี้เราก็ได้ดินร่วนนะคะ มาจากร้านต้นไม้แถวบ้านถุงละยี่สิบบาท ใช้ดินร่วนหนึ่งถุงนะคะ ก็ตามปริมาณของต้นกล้าที่เรามีเลยค่ะ วันนี้เรามาขยาย ต้นกล้าลงในถุงดำกันนะคะ เราจะใช้ทรายหยาบ ทรายหยาบทำให้ดินปลูกเรามีความเย็น ระบายน้ำได้ดี ความเย็นของเขาเป็น สิ่งที่ต้นขึ้นช่ายชอบมากค่ะ ทรายหยาบ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ว่ากันนะคะ ต่อไปเป็นปุ๋ยคอกค่ะ วันนี้เราใช้มูลวัว ปริมาณแค่เล็กน้อยเองนะคะ ไม่ใช้เยอะเนื่องจากต้นกล้ายังต้นเล็กอยู่ ใส่เยอะไปดินจะเค็มทำให้เขารากเปื่อยตายได้ค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แบบนี้ค่ะ วันนี้เราจะมา ปลูกลงถุงดำ ถุงดำอันนี้เป็นไซส์เล็กๆนะคะ ประมาณสักห้าคูณเจ็ดค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะมีกาบมะพร้าวสับไว้รองก้นถุง ซึ่งเราล้างและแช่น้ำเรียบร้อยแล้วเปียกแล้วค่ะ เก็บความชื้นในดิน ให้ต้นกล้าของเราไม่ขาดน้ำด้วยค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะ เพราะว่าฤดูหนาวมาเร็วไปเร็วอย่างที่ทราบกันค่ะ ก็ ใส่ปุ๋ยชีวภาพค่ะ จริงๆเราสามารถใส่ผสมคลุกเคล้าไปกับดินปลูกได้เลยนะคะ ก็คือเป็นดิน เอ้ย เป็นปุ๋ยหมักชีวภาพนะ ไม่แนะนำให้ใช้เป็นปุ๋ยเคมีในช่วงระยะนี้เพราะว่า ต้นกล้ายังต้นเล็กอยู่ค่ะ เขายังไม่ได้ทนทาน ไม่มีความทนทานกับปุ๋ยเคมีมากนะ เพราะฉะนั้น ใส่ปุ๋ยเล็กน้อยเป็นปุ๋ยชีวภาพค่ะ เราจะปลูกถุงละประมาณ สี่ถึงห้า ต้นนะคะ เมื่อเขาโตดีแล้วเราสามารถเอาถุงเนี้ยไปขยายได้อีกค่ะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ หนึ่งถุงแบบนี้ประมาณ สี่ถึงห้า ต้นค่ะ ก็เรายังไม่รู้หรอกว่าเขาจะรอดกี่ต้นนะคะ เสร็จไปหนึ่งถุงแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะการย้ายต้นกล้าขึ้นช่ายของเรา ตอนนี้หลังจากนี้ไปเราจะวางเขาไว้ในร่มที่มีแสงสว่างส่องถึงนะคะ ประมาณสัก สิบห้า วัน ต้นขึ้นช่ายไม่จำเป็นต้องไปอยู่กลางแจ้งที่มีแสงแดดจัดนะคะ เขาสามารถรับแสงแดดช่วงเช้าได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็ ก็พอแล้วนะคะ เขาไม่ชอบแดดจัดค่ะ เขาชอบแดดช่วงเช้าแล้วก็รดน้ำเป็นประจำเช้าเย็นได้เลยค่ะ ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ขึ้นช่ายเขาจะ แตกใบใหญ่กิ่งก้านใหญ่ได้เร็วเพราะอากาศเย็นขึ้นช่ายชอบอากาศเย็นมากและชอบน้ำเยอะๆค่ะ แต่ไม่ชอบแสงแดดจัดๆนะคะ วันนี้เราย้าย ต้นกล้าในช่วงตอนบ่ายแก่ๆ หลังจากนั้นแล้วเราจะ รดเขาด้วยน้ำผสม เครื่องดื่มชูกำลังเพื่อให้ต้นเขา มีความสดชื่นค่ะ หลังจากนี้ สิบห้า วันถ้าเพื่อนท่านใด ถนัดใส่ปุ๋ยเคมีก็สามารถใส่ได้นะคะ ในขั้นตอนในการ ปรุงดินของเราสักครู่เราได้ใส่ปุ๋ยเม็ดชีวภาพไปแล้วเล็กน้อย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ ก็ ต้นขึ้นช่ายของเราก็จะไม่ขาดสารอาหาร แล้วก็จะไม่ชะงักการเจริญเติบโตค่ะ ในส่วนของการรดน้ำก็อย่าลืมนะคะ เช้าเย็นด้วยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม อย่าลืมไปปลูกไว้ใช้กันในครัวนะคะ บ้านหนึ่งห้าหกต้นก็เพียงพอแล้วค่ะ เหมือนบ้านเราเนี่ยค่ะ ไม่ต้องไปซื้อบ่อยๆค่ะ สะดวกในการใช้งานมากเลย เมื่อเขาโตเต็มที่แล้วเราก็ใส่กระถางแปดนิ้วต้นละหนึ่งกระถางค่ะ เพื่อให้เขา ต้นใหญ่อวบอ้วนแบบนั้นเลยค่ะ อวบอ้วนทุกต้นเลยนะ เพราะว่าเขาอยู่ต้นเดียวกระถางเดียวเขาจะไม่มีต้นอื่นมาแย่งอาหารเขา เขาก็จะเจริญเจริญเติบโตได้ดีค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ